สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญจะไม่กินอาหารเผ็ดค่ะวันนี้ <laughs> เพราะว่านมมันเหลืออยู่ครึ่งกล่อง มันจะเสียแล้วเสียดาย ซื้อเอามาทำอย่างอื่นแล้วทำไม่ทันค่ะ ยายเพ็ญก็เลยต้องจัดการนมก่อนค่ะ เอามาใส่เป็นข้าว เป็นอาหารเช้า อย่างนี้ค่ะ น่าทานไหมคะ <laughs> เต็มชามเลย <laughs> อร่อยเหมือนกันนะคะ แช่นมพักนึงแล้วมันจะนิ่ม เดี๋ยวถ้ากินเลยมันก็กรอบ เห็นค่ะ กรอบ อร่อย มันจะหวานหวาน กินข้างบนมัน ข้างล่างมันนิ่มแล้วค่ะ อร่อยยายเพ็ญชอบ ยายเพ็ญเลี้ยงง่าย <laughs> เจอกันค่ะ โชคดีนะคะทุกคนนะ สุขกายสุขใจมั่งคั่งทุกด้านและทรงธรรมค่ะ แล้วก็ อย่าลืมติดตามกดกระดิ่ง ตามชมยายเพ็ญนะคะ ขอบคุณค่ะ